อะไร จริงดิ แป๊บเดี๋ยวรูปเฟซให้ดู เออแป๊บเดี๋ยวมา
ไปไหนไปไหนเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ โอ้ย อายุยี่สิบห้า โหแม่งโคตรเกรียน ไหนไหนเฟซ ไหนเฟซเปิดการีน่า กดเข้าเกมเฉยเฮ้ย โอ้วันนี้ น้องเขาบอกว่าอ่าอายุยี่สิบห้า เขาจะเปิดเซิร์ฟไหมครับเออ
มาแล้ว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 
อ๋อมามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่า ต่อต่อ อายุยี่สิบห้าจริงเหรอ โหล
เออจะรูปเฟซให้ดู
อ่าเอาเฟซมาเอาเฟซเอาเฟซมา โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเพลงก่อน อ่าไหนไหน ไม่ใช่ไปเปลี่ยนโปรไฟล์
แป๊บจะเข้าเฟซแล้ว
พูดมาก
อะไรวะ ใครอะ โอ้โคตรเกรียน <laughs> ไหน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 
พูดมาก อย่าพูดมากสิ
อะไรวะ งงใครมา เฮ้ยฮัลโหล อยู่เปล่า
โอ้แป๊บแป๊บ
ไม่อยู่มั้ง
ไปหาเฟซใครอ่ะ <laughs> โอ
ยัง้ไม่เข้าเลย
โอ้โหไม่เข้าเลย เอาเดี๋ยว อันนี้ผมปิดไมค์นะ
อยู่ในเว็บนี่อยู่
เฮ้ย ทำเสียงโคตรเกรียนอ่ะทำเสียงอายุยี่สิบห้าทำเสียงใหญ่ซะด้วย โอ้ อ่าว่าไงได้ยัง โหล <laughs> เฮ้ย อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่คุยแชท อ่า อ่าคือน้องเขาบอกว่า <laughs> อยากเปิดอะไรวะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บแป๊บแป๊บเออ
ถามว่าเล่นอะไร ไม่ได้เล่นอะไรแล้วก็
ยังไม่เข้าเฟซเนาะ
น้องเขาบอกว่าอ๋อเล่น Minecraft ไหม ผมบอกว่า <laughs> แล้วแต่นะเซิร์ฟเหรอ อันนี้เอออะไรวะ อยากเป็นแอดมิน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ๋อได้
แป๊บแป๊บแป๊บ
เราเปิดเอาไหม เออ มาถึงถามว่า ออกช่วยอีกห้าเอ้ยเก้าสิบทู เอาไหมวันนี้จะได้เป็นแอดมิน อันนี้ผมพิมพ์ตกนะ อะไร อันนี้ผมถามว่าค่าโคโลเท่าไหร่ มันมันตอบว่าเออวันนี้จะเปิดให้เลย คืออืมเอาโอ้ยเสียงรถ ไอ้เหี้ย อืมเอาไหม ถามว่าค่าโคโลเท่าไหร่ บอกจะได้อะไร อ่ะคือจะหาถูกๆให้เรารู้จักเยอะ เอ่อ ถามอายุอายุยี่สิบห้าอันนี้เสียงไอ้นี่นี่รูปรูปน้องเขา
อ่อนผู้อ่อน
คืออ่าจะเอาเฟซอะครับ
อะไรนะ
เอาเฟซเอาเฟซ
อย่าพูดมากครับ
ทำไมอ่ะเฮ้ย อายุยี่สิบห้าด้วยเหรอ โอ้
คุณครับ
อะไรนะ
ส่วนก็แล้วแต่นะ
อะไรสนกันแล้วตา ไหนเฟซไหนเฟซเอ้ยขอเฟซ เอ้ย พอพอพอ
เพราะผมไม่อยากอีกก้อนสิบฟูผมจะเปิดเซิร์ฟโคโล
แม่ง อัดคลิปซะนาน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปก่อน บาย